ละแบบ
นะ
อย่างผมทำงานผมก็เบื่อแบบ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคน
มีคนมาใช้มาอะไรเงี้ย
จะไปไหนคะคุณไอ
ชอบ
ไปปฏิบัติธรรมค่ะ ใช่ค่ะเรา
มาทำตามคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยมันต้องตามนู่นตามนี่ทำได้ไม่นาน
สาวกบิวตี้วันนะคะจะไปปฏิบัติธรรมเพื่อเสริมโงเ่ฮง
เป็นลูกน้องเขาก็อย่างนี้แหละ
ใช่
ทำให้ขายของได้ดีรวยๆหาแต่ของดีๆมาให้ลูกค้า
ทำไม่ใช่เครื่องทำเครื่องสำอางหรือว่าทำอะไรก็ต้องเจ้านายตัวเองเราขยันเราก็ได้เยอะ
วันนี้คุณนกเอ้ยคุณไอจะ
ไม่ทำแบบนี้เราอยากหยุดก็หยุดเราอยากจะไปไหนก็ไปอะไรเงี้ย
ไปถือศีล8 ปะคะ แน่นอนค่ะ
ก็
คุณไอหน้าใสมากเลยคุณไอใช้อะไรคะ
ทำอาชีพได้ง่ายมันก็สบายอิสระ
ใช่
Beauty One
ไม่โดนใครบังคับแบบจานนู่นจานนี่ก็เบื่อ
แล้วก็
เราสองคนเป็นสาวกบิวตี้วันก็จะหน้าใสกันอย่างนี้
หา วันนี้เอาไปว่าวันนี้ตะเวนจากนี้เราวางโปรแกรมเลยวันนี้จะไปไหน
เห็นไหมเงาหน้าเงาวิงมาก
สายนี้เดินสายไปเลยดู
หน้าอ้วน นี่หน้าดำก็ตกฝั่งนี้ เพราะงั้นนี่แบบว่าไปถือศีลนะเนี่ยเต็มที่เลย
นี่เออว่า มี
ใช่ถือศีล8ห้ามแต่งตัวห้ามพรมน้ำหอมห้ามทุกสิ่ง
ได้ ก็อีกสักพักไงออยยังไม่มาเลยออยมา9
แต่เรา
โมง
จัดเต็ม กรีดอายไลเนอร์ด้วย เพื่อความสวย โอเควันนี้เราสองคน
เออเออแม่ก็ถ่ายรูปไปให้ทีมแล้วจดใส่ถุงชัดๆแล้วให้ทีมถ่ายรูปส่งมา
ต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตใหม่บ๊ายบายเอาบุญมาเผื่อค่ะ
จะได้ เออจะได้ส่งไปให้ออยมี